สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together ค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชมการรีวิวโรงแรมที่เรามาพักที่เมืองพัทยากันค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ โรงแรมนี้นะคะ ก็คือขึ้นชื่อว่าสามารถใช้ห้องพักได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เช็คอินเวลาไหนเช็คเอาท์เวลานั้นค่ะ โรงแรมนี้ก็คือชื่อว่าโรงแรม payaa Hotel นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่ล็อบบี้กันก่อนค่ะ ล็อบบี้ก็จะอยู่ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ลานจอดรถจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ชั้นล่างนะคะ สามารถรถมาจอดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างรอเช็คอินนะคะ เขาก็จะเอา welcome drink มาเสิร์ฟค่ะ วันนี้ได้ welcome drink เป็นน้ำตะไคร้ค่ะ ก็ชิมกันคนละแก้วนะคะ นี่ โรงแรมก็สะอาดสะอ้านค่ะ กว้างขวางแล้วก็มีความเป็นไทยมากๆเลยค่ะ ระหว่างนั่งรอก็จะได้ยินเสียงขิมด้วยนะคะ มีคนมาตีขิมให้ฟังค่ะ ก็คือตรงบริเวณล็อบบี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพนักงานขึ้นไปส่งกระเป๋าให้เราที่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ระบบก็คือมีความปลอดภัยมากค่ะ จะเข้าไปข้างในได้ก็ต้องแตะคีย์การ์ดเข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงลิฟต์ก็ต้องแตะลิฟต์แตะคีย์การ์ดตรงชั้นลิฟต์ด้วยนะคะ ว่าอยู่ชั้นไหนเนาะ นี่เราได้คีย์การ์ดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องข้างบนกันค่ะ วันนี้เราได้ชั้น 5 นะคะ นี่ ก็เดินตามพนักงานไปเลยค่ะ ตอกตอกแตกแตกนะคะ ห้องที่เราจองมาวันนี้ก็เป็นห้อง deluxe ธรรมดานะคะ นี่เราจะพาไปดูข้างในกันเนาะ ก็เข้าไปก็คือขวามือก็จะเป็นกระจกอ่างล้างหน้า แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆ ปลั๊กไฟอะไรเงี้ยค่ะ คีย์การ์ด ก็มีแผนที่บันไดหนีไฟอะไรปกติเนาะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่สำหรับใช้ในห้องน้ำนะคะ หมวกคลุมผม cotton bud แปรงสีฟัน ยาสีฟันเขาก็มีให้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้เอามา ก็พวกเมนูอาหารต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เผื่อว่าใครอยากสั่งของโรงแรมขึ้นมาทานก็มีบริการนะคะ ข้างล่างก็จะมีห้องอาหารอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในช่วงท้ายๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นกระจกแล้วก็อ่างล้างหน้าเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นบริเวณห้อง ก็ให้แบบบรรยากาศแบบเป็นไม้ๆค่ะ เป็นไทยนิดนึงเนาะ แต่ก็ร่วมสมัยดีนะคะ ไม่ได้เก่า นี่ก็ตกแต่งที่นอนให้เราด้วยค่ะ มีน้องช้าง2ตัว แล้วก็โซฟา แล้วก็นี่ค่ะ เขามีเค้ก birthday ให้เราด้วยค่ะ พอดีวันที่เราไปพักมันเป็นช่วงเดือนเกิดนะคะ มันไม่ได้ตรงวันเกิดหรอก แต่ว่ามันเป็นช่วงเดือนเกิดเขาก็มีการวางเค้กไว้ในห้องให้เราด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ก็มีน้ำให้2ขวดเนาะ ชากาแฟปกติค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ ข้างในก็มีน้ำให้อีก2ขวดเนาะ แล้วก็มีวางบนโต๊ะอีก2ขวดนะคะ เมื่อกี้ อันนี้มีอะไรไหมอ๋อ ก็เป็นลิ้นชักธรรมดา ก็พาเพื่อนๆดูรอบๆห้องเนาะ ตามสไตล์ปกตินะคะ ก็มีชากาแฟมีแก้วน้ำให้เนาะ แล้วก็โรงแรมที่นี่ก็คือใช้ห้องได้ 24 ชั่วโมงนะคะ เช็คอินเวลาไหนก็เช็คเอาท์เวลานั้นค่ะ นี่ก็มีเสื้อคลุมอาบน้ำให้ด้วย ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อกี้เข้ามาเนี่ยค่ะ มันจะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ในห้องน้ำให้อยู่ขวามือเนาะ แก้วน้ำ ผ้าเช็ดตัวอะไรก็คือมีครบปกติค่ะ แล้วก็อันนี้จะมาดูห้องน้ำนะคะ ก็อยู่ในห้องน้ำก็จะมีโซนเปียกเขาก็จะมีกระจกกั้นเนาะ แล้วก็โซนแห้งเป็นชักโครกด้านนอกนะคะ ก็ปกติทั่วไปเนาะ ก็ไม่แย่ค่ะ ก็โอเคเลย ราคาอยู่ในช่วงที่แบบรวมอาหารเช้าก็คือประมาณ 3,000 นะคะ 3,000 นิดๆ อันนี้เราจองกับทางโรงแรมโดยตรงนะคะ โดยผ่านเว็บไซต์โรงแรมค่ะ ซึ่งเราจองกับทางโรงแรมเนี่ย เขาก็จะมีคูปองให้เป็นแบบ Welcome Drink อะค่ะ ไปทานที่ชั้นร้านอาหารชั้น 8 อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ในลิ้นชักก็มีรองเท้า slipper แล้วก็ไดร์เป่าผมก็คือมีครบปกติค่ะ โรงแรมก็โอเคเลยดีมากๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้น 8 กันนะคะ ชั้น 8 ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ดาดฟ้า อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารที่เราได้ welcome drink มาเป็นคูปองให้เราแลกตอนที่เราเช็คอินนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องฟิตเนสก่อน ใครติดออกกำลังกายก็มาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ เอาชุดออกกำลังกายมาด้วย ชุดหรือชุดว่ายน้ำอะไรค่ะ มาเล่นน้ำได้ปกติ นี่ก็เป็นบรรยากาศชั้นบนนะคะ ตอนที่เรามานี่ก็แดดร้อนนิดนึงค่ะ ร้อนมาก <laughs> ไม่ได้ร้อนนิดนึง ร้อนมาก ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาคูปองมาแลกนะคะ ก็คือเป็น welcome drink ง่ายๆ แบบ แล้วก็บอกเขาแล้วค่ะว่าแบบ ต้องการที่มีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์มันจะมีให้เลือกนะคะ อันนี้เราแบบทานแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็เหมือนเป็นน้ำเสาวรสอะค่ะ แล้วก็มีกลิ่นอบเชยนิดๆ บรรยากาศก็โอเคแล้วค่ะ ก็จะมีชาวต่างชาติมาเล่นน้ำอยู่ 2-3 คนนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะ ก็โอเคเลยค่ะ อันนี้ก็จบใน1วันของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายอาหารเช้าของวันถัดมาค่ะ อันนี้ก็คือทานอาหารเช้าก็ลงมาชั้นล่างตรงชั้นล็อบบี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในค่ะ ก็จะมีโซนที่เขาให้นั่งทานอาหารเช้า พนักงานก็คือน่ารักมากค่ะ บริการถึงที่มาก นอกจากอาหารเช้า โซนอาหารเช้าแล้วเขาก็จะมีโซนคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราต้องจ่ายเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราสั่งอาหารเช้าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ อาหารเช้าที่นี่ก็คือ ทานได้ตั้งแต่7โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะ ก็คือใครเป็นคนตื่นสายตื่นเที่ยงตื่นบ่ายไปเที่ยวมา hang out มาก็คือ ตื่นมาบ่าย2ก็ยังมีอาหารเช้าให้ทานนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่เราสั่งมา เราสั่งมาแค่อย่างละ1ก่อนนะคะ ถ้าอันไหนอร่อยเราก็จะสั่งเพิ่มค่ะ แต่จะบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างค่ะ ก็คือ แบบเป็นเซตที่เขาจัดมาน่าทานมากๆ ก็คือแบบมันจะไม่มีแบบลายบุฟเฟ่ต์เนาะ จะเป็นแบบสั่ง แล้วก็เขาก็จะมาเสิร์ฟให้อะค่ะ ตามรายเมนู คือโจ๊กอันนี้อร่อยมากค่ะ แล้วมันก็จะเป็นโยเกิร์ตมากับกราโนล่าแล้วก็ toast นะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีพวก egg Benedict หรือว่า อะไรแซลมอน smoke อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีทุกอย่าง American breakfast สลัดผลไม้รวมทุกอย่างมีหมดมีครบนะคะ แล้วก็กาแฟดำก็มีให้ค่ะ แล้วก็น้ำแบบสำหรับตอนเช้าแบบสำหรับแบบ morning fresh อะไรอย่างเงี้ยก็มีให้ค่ะ คืออร่อยค่ะ คืออร่อยทุกอย่างเลย คือเรากินหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสั่งเพิ่มบางอย่างเนาะที่เราแบบ เหมือนสั่งมาหนึ่งแล้วมันยังไม่พออะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกก็แบ่งๆกันชิมก่อน อันนี้ก็อร่อยค่ะ egg Benedict แล้วก็โจ๊กค่ะ โจ๊กอร่อยมาก confirm ว่าโจ๊กอร่อยมาก ผักก็สดมากค่ะ สลัด อันนี้เราก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ช่วงเวลาที่เรากินอาหารเช้าค่ะ คือแบบนั่งกินได้เลยค่ะ ก็คือ <laughs> 7โมงเช้าถึง4โมงเย็น แต่คนนึงก็คือมากินได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าออกไปแล้วก็กลับมากินอีกเนาะ อร่อยมากค่ะ อยากจะกลับไปซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าอาหารเช้านี่แหละค่ะ พนักงานก็ดูแลดีมากเลยค่ะ ก็คือเรียกได้ตลอดนะคะ ก็จะมีน้องๆคอยบริการอยู่ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดของโรงแรมนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ